สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำแอปนะครับ สำหรับการซ่อนหน้าจอนะครับ ซ่อนหน้าจอมือถือให้จอมืดนะครับ โดยแค่กดปุ่มเดียวนะครับ เป็นการซ่อนมือถือซ่อนหน้าจอมือถือที่ ค่อนข้างง่ายนะครับแค่สัมผัสแค่ปุ่มเดียวนะครับ โดยแอปตัวนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วเราก็ทำการเปิดการใช้งานได้เลยนะครับ ผมขอเปิดการใช้งานนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาสอนวิธีก็คือให้ทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับที่วงกลมสีแดงนะครับ แล้วก็แถบควบคุมความสว่างนะครับ ท่านผู้ชมให้กดมาที่ประมาณสัก 80 หรือ 90% นะครับเพื่อจะไม่ให้มืดเกินไปนะครับ สำหรับใครที่สายตาดีก็ 100% ได้นะครับ เพราะมันจะมีปุ่ม ให้เรากดสวิตช์อยู่ปุ่มเดียวนะครับก็คือปุ่ม ตรงนี้นะครับที่วงกลมสีแดงๆนี่นะครับ เราใส่ลูกศรดีกว่าครับลูกศรสีแดงนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมกดสวิตช์ตัวนี้เข้าไปนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับตัววงกลมสีแดงนะครับ กดเปิดใช้งานนะครับ โอเคทีนี้หน้าจอมันก็จะมืดไปนะครับคือเป็นการ ซ่อนหน้าจออัตโนมัตินะครับ จะไม่สามารถกดปุ่มโฮมหรือกด ปุ่มกลับใดๆกลับไปได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ไหมครับที่ลูกศรชี้อยู่1ปุ่มกลับนะครับของหน้าจอกลับไม่ได้นะครับ ปุ่มโฮมกลับไม่ได้นะครับ3ขีดนี้ก็กลับไม่ได้นะครับ โอเคทำยังไงนะครับมาตรงนี้เลยนะครับมันจะซ่อนอยู่ ตรงปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่ผมชี้ลูกศรสีแดงๆตรงนี้นะครับ ใส่วงกลมให้ก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับให้กด เพื่อจะเปิดหน้าจอนะครับให้กดไป1ครั้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเปิดหน้าจอมาให้เราอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะปิดหน้าจอก็กดตัวนี้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มสีแดงๆนะครับ ตัวสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็กดหนึ่งครั้งก็จะปิดทันทีนะครับ ปิดให้จอมืดทันทีนะครับ ทีนี้มันมืดไปใช่ไหมครับ เราก็ มาปรับความสว่างได้นะครับ มาปรับความสว่างของแอปได้เลยนะครับ มาที่ตัวแอปตัว S นี้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลดความสว่างลงนิดนึง ถ้า 50% แล้วครับ โอเคทำการเปิดได้เลยนะครับ โอเค จอก็อยู่ลางๆอย่างนี้นะครับ จอจะเป็นลางๆอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถกดปุ่มโฮมปุ่มอะไรได้นะครับ คือจะเข้าหน้าจอไม่ได้นะครับ แต่เรา สามารถเล่นแอปเล่นอะไรได้อยู่นะครับ ก็แค่บังหน้าจอไว้เฉยๆนะครับ เมื่อจะกดเปิดก็กดปุ่มตรงนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อปิดการใช้งานมาปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ แอปซ่อนหน้าจอนะครับ ซ่อนทุกอย่างนะครับ ด้วยแอปตัวนี้เลยนะครับ ก็โอเค เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะปกปิดหน้าจอนะครับ ไม่ใช่ล็อกหน้าจอนะครับ เป็นการซ่อนหน้าจอนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราเสนอคลิป ต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ